วันนี้พาไปดูเสื้อยืดวินเทจ5ตัวครับและเป็นทีเด็ดเลยมาดูตัวที่1ครับนี่ฮะเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้คือเสื้อ The Rolling Stone ถ่ายตายถ่ายแบบเห็นเต็มตัวใช่ไหมเห็นเต็มตัวไหมดูนะพอเป็นผ้าขาวสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นนั่นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ลายสกรีนมันจะโดดเด่นกว่าผ้าดำแม้แต่ตัวหนังสือที่เป็นคำว่า The Rolling Stone 89 ตัวนี้ที่เป็นสีฟ้าผมยังบอกได้เลยว่านี่คือสวยและชัดเจนมากๆรายละเอียด detail ต่างๆเพื่อนๆลองดูใกล้ๆมาถ่ายซูมมาเนี่ย รอยสกรีนลักษณะตรงนี้นะครับทำให้เห็นว่าเป็นลักษณะนี้ตรงนี้ด้วยทำให้เห็นว่าเป็นลักษณะของการสกรีนแบบยุคเก่าที่สกรีนทีละสีตัวต่อมาครับที่ต้องรู้เลยครับเพื่อนๆลองดูครับ คนชอบดูที่สุดก็คือในเรื่องของคอเสื้อตาดู คอเสื้ออันนี้คือป้าย Statesman คือหนึ่งในเสื้อที่มีเนื้อผ้าดีที่สุดในยุคนั้นๆครับคือสเปคเสื้อที่เป็น official ต่างๆทำจำนวนเยอะๆจะใช้ผ้าสเปคนี้ครับนี่ฮะ Statesman นะครับแม้แต่เสื้อ official ผู้ แม้แต่เสื้อ official พวกเนวาน่าเสื้อวงอะไรพวกเนี้ยเจอบ่อยนะหลายตัวนะต่ายนะ คุณสมบัติก็คือตรงบริเวณที่จะเป็นแขนเนาะแขนจะเป็นเย็บเดี่ยวและ ชายล่างจะเป็นเย็บคู่อย่างนี้นะครับนี่นะไม่มีด้ายส่วนไหนของตัวเสื้อหลุดแม้แต่นิดเดียวนะครับ และก็สิ่งที่ต้องรู้ครับเสื้อตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเสื้อที่เป็น bootleg ของวง The Rolling Stone ดังนั้นเนี่ยการที่มีตำหนิอย่างนี้นี่นะเพื่อนๆนะผมจะบอกแบบนี้นะการที่มีตรงนี้ถึงตรงนี้คือเล็กมากแทบไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับต้องบอกก่อนนะอันนี้คือของแท้ไม่ใช่ว่ามันมีมาซ่อมทีหลังนะครับแต่เขาเลือกการใช้เสื้อที่มีตำหนิแบบนี้มาทำนะอันนี้เป็นความรู้นะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับถ้าเป็นอยู่ตำแหน่งนี้ตายดูบางตัวจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ ทับสกรีนเข้าใจปะสกรีนจะมีรอยพับใช่ไหมซึ่งผมจะบอกแบบนี้ถ้าเป็นคนไทยมองอ่ะคนไทยจะมองว่าเป็นตำหนิไม่เอาเลยแต่จริงๆแล้วมันต้องมีมันเหมือนการเล่นพระหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีตำหนิแบบนี้แท้เลย เข้าใจไหมถ้ามีตำหนิแบบนี้คือแท้เลยและเราก็ต้องเลือกว่าตำหนิมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนด้วยถ้าอยู่ตรงกลางสกรีนเนี่ยผมพูดตรงๆนะคนไทยจะไม่ชอบแต่ต่างชาติไม่แคร์เพราะว่าเขาขอว่าเป็นของแท้เท่านั้นนะอันนี้คืออยู่ตรงเนี้ยตรงแบบแอบตรงไหล่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งคนไทยอาจจะชอบแบบนี้นะครับและมาดูลายหลังครับมา หมูผ้าน้ำหนักผ้าก่อนผมจับขึ้นมารู้สึกว่าน้ำหนักผ้าทิ้งตัวและที่สำคัญปี89แต่ไซส์เนี่ยเป็น modern เลยนะคือแบบกว้างยาวสมส่วนมากครับเพื่อนๆลองดูนะครับและลองดูครับคำว่าหลัง sold out Steel Wheel Tour นะครับคือผมกล้าพูดเลยนะตายดูดิการใช้สีมีธงชาติอเมริกาอยู่ตรงนี้ ลิ้นสลับสีน้ำเงิน เหลืองแดงคือแม่สีนั่นแหละเนาะดูดิ มีแบบมีม่วงด้วยคือสีทับกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าพูดตามตรงนะ Steel Wheel Tour ที่เป็นตัว 1989 ที่เป็นผ้าดำธรรมดาที่เราชินกันอะ ไม่มีทางสวยและคุณภาพดีเท่าตัวนี้ โอเคนะผมจะไม่ลำเอียงนั่นแหละนะผมจะบอกว่าตัวนี้สวยมากนะครับก็เป็น XL นะถ้าใครอยากจะเอาไปเก็บก็ทักมาได้นะเพื่อนๆนะอันนี้คือขายนะครับผมเอามารีวิวให้ดูเพราะพวกเนี้ยมันลงอยู่แล้วบางทีเพื่อนๆทักมาอาจจะขายแล้วก็ได้นะครับของที่อีกหนึ่งตัวครับอ่ะผม